โอเคนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะฮะ ผมก็จะมารีวิวเกี่ยวกับเรื่องการ ประกอบนะครับ power วัดสูงนะครับ อันนี้เป็นโมดูลนะครับ ข้างละ 12 คู่นะฮะ ก็ชุดนี้สามารถทำได้ถึง 2,400 3,000 วัตต์นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ วันนี้เนี่ยก็เลยจะมาบอกว่า ถ้าเราได้ของไปเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นชุดประกอบที่ลูกค้าสั่งจากผมเนี่ยคือสายทุกสายเนี่ย คือผมจะต่อให้หมดแล้ว จะลงอุปกรณ์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่สมมุติว่าถ้าเราสั่งไปแบบไปประกอบเองโดยการติดบอร์ดเองเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยสายพวกนี้นะครับ จะต้องไปบัดกรีเองนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยวิธีการดูท้ายบอร์ดก็จะมีอะไรบ้างเนี่ย เราก็จะดูตามนี้เลย สมมุติว่าถ้าเราได้ไปแล้วเนี่ย การต่อไฟเนี่ยจะต่อยังไงนะครับ อันนี้ก็คือ V บวกเห็นไหมครับ ก็คือไฟบวก B บวกหมายถึงต่อจากขา B ของไทเตอร์ฝั่งบวกนะครับ กาวก็คือ นะครับ เส้นกาวมาจากภาคจ่ายไฟ SP นะครับ อันนี้คือ SP SP หมายถึง ออกไปที่ คือออกลำโพงนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี EE EE เนี่ยคือ มาที่จุดรวมนะครับขา E นะครับ ของแผ่นขนานนะครับ B ลบก็คือ ขาเบสฝั่งลบของไทเตอร์ V ลบก็คือไฟลบนั่นเองนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าเราต่อ เราก็ต่อตามนี้เลย เพราะแผ่นขนานเนี่ยที่ผมให้ไปเนี่ยก็จะมีเขียนเลย เห็นไหมฮะ V บวก B ก็คือ B ฝั่งบวกเห็นไหมฮะ SP ก็คือ EE นะครับ EE อันนี้ฮะก็คือ SP นะคืออันเดียวกัน B ฝั่งลบเห็นไหมครับ แล้วก็ V ลบ นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาถ้าเกิดว่า เราได้ไปแล้วเนี่ยวิธีการเทสเบื้องต้นเนี่ยแนะนำให้นะครับ ให้ต่อไฟเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามี ชุดจ่ายไฟที่ว่าเป็นชุดจ่ายไฟแยกเนี่ยนะครับ หรือว่าเราซ่อมเนี่ยนะครับ เราควรมีไว้นะครับ เอาไว้จ่ายไฟไม่สูงมาก เราควรทำชุดจ่ายไฟไว้สักชุดหนึ่งนะครับ เราควรทำชุดจ่ายไฟไว้ชุดแยกยังไฟ 40 0 40 จากหม้อแปลงก็ได้ มีโหลดนะครับ มีโหลด นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยนะฮะ เราควร เช็คก่อนว่าอุปกรณ์ที่เราได้ไปเนี่ย ดีไหม แต่ถ้าเป็นชุดสำเร็จที่ได้จากผมไปแล้ว ต่อสายเรียบร้อยแล้ว ก็คือสามารถต่อไฟใช้ได้เลย นะฮะ แต่ถ้าลูกค้าเอาไว้ต่อสายเองนะฮะ แนะนำนะครับ แนะนำ ให้อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งใส่สายลงโมดูลนะครับ ให้เราเนี่ย เอาไฟเนี่ยนะครับบวกลบกาวเนี่ยเข้าบอร์ดก่อน แล้วเช็คก่อนว่าบอร์ดปกติไหมนะครับ ถ้าบอร์ดปกติแล้วเนี่ย เราก็จะมา เนี่ยฮะ ต่อเข้าแบบโมดูลอันนี้ เนี่ยผมจะดูให้ดูว่า นะฮะถ้าเราต่อแล้วเนี่ย แล้วเราควรเช็คยังไงต่อนะครับ ถ้าเราต่อสายตามขั้วที่ถูกต้องแล้วเนี่ยก็คือผมก็จะมีไฟอะไรครับ ไฟบวก กราวนะครับ ไฟลบ นะฮะไฟลบ แล้วก็ตั้งมิเตอร์ไว้ที่ DC นะครับ 10 โวลต์ก็ได้ นะครับ ตั้งมิเตอร์ไว้ที่ DC 10 โวลต์นะครับ สายสีดำนะครับ สายสีดำจากมิเตอร์อันนี้นะครับ ผมใช้ ปลั๊กคลิปนะฮะ สายสีดำอันนี้นะครับ จับ ground ไว้นะครับ จับ ground ที่บอร์ดไว้นะครับ สายสีแดงนะครับ ก็คืออันนี้ผมสลับกันนะครับ แดงเป็นนะ ก็คือ จับที่จุดออกลำโพงเลย นะครับ นะฮะแล้วเราก็ เสียบผ่านโหลดดูนะครับ ว่ามันช็อตไหมนะครับ เราจะดูว่าจะมีไฟออกลำโพงไหมนะครับ เรามาดูจากโหลดก่อน ถ้าโหลดแดงค้างเลยแสดงว่าเครื่องมีปัญหาแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าโหลด แดงแล้วดับ ปุ๊บ แบบนี้ นะฮะแสดงว่าปกติ เรามาดูที่เข็มมิเตอร์ด้วย มีไฟไหมฮะ ตั้ง 2.5 นะครับ เข็มมิเตอร์กระดิกไหมไม่กระดิกนะครับ ตั้งที่ นะครับ 0.5 เข็มมิเตอร์ก็ไม่กระดิกเลยนะครับ ตั้งที่ 0.1 นะครับ เข็มมิเตอร์ไม่กระดิกนะฮะไม่ขึ้นเลยนะครับ แสดงว่าใช้ได้ถึงขึ้นก็ขึ้นได้นิดนึงนะฮะอย่าให้ขึ้นเยอะนะครับ อันนี้แสดงว่าบอร์ดปกติแล้ว เรามาเช็คสัญญาณว่า สัญญาณออกนะครับเป็นยังไงนะครับ เราก็เปลี่ยนนะฮะสายสีแดง มาตรงที่เขียนว่า output เห็นไหมครับoutput ตรงนี้นะฮะเราก็เอาสายสีแดง จับไปเลยนะฮะ ที่ตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ แล้วเรามาตั้ง AC นะครับ hardcore นิดนึงนะครับ <laughs> ตั้งที่ AC 10 โวลต์ นะครับเนี่ยฮะ ฝั่ง AC 10 โวลต์เสร็จแล้วนะฮะเราเอามือมาทิกที่ input นะครับ บวกดู นะครับ เห็นไหมครับ ดูเข็มมิเตอร์นะฮะ ขึ้นตามสัญญาณนะฮะอันนี้คือใช้ได้ละนะครับ นะครับมาที่ input ฝั่งบวกนะครับแล้วดูโหลดไม่แดงนะครับ แต่ปกติอันนี้คือสามารถต่อลำโพงแล้วก็เอาสายสัญญาณต่อเข้ากับ input แล้วก็สามารถเปิดเพลงได้เลยอันนี้คือใช้ได้ปกติแล้ว นี่ครับเราควรทำอย่างนี้ก่อนเข้าเครื่องนะครับเพราะถ้าเราทำเข้าเครื่องแล้วเนี่ยเราเพิ่งมาเช็คเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราจ่ายไฟที่หลัก ไฟที่แรงไปเนี่ยถ้าเกิดวงจรมีปัญหาอยู่เนี่ย อาจจะทำให้เกิดการเสียหายได้ฉะนั้นเนี่ยควรทำนะฮะชุดจ่ายไฟแยกแบบนี้ไว้นะครับชุดจ่ายไฟแยกอย่างนี้ไว้นะครับ แล้วก็ ก่อนที่จะประกอบหรือก่อนที่จะซ่อมเนี่ยเอามา test ข้างนอกก่อนนะครับ มา test ข้างนอกก่อนว่า มีปัญหาไหมมีไฟออกลำโพงเยอะไหมนะฮะ นะครับจับสัญญาณแล้วสัญญาณออกไหมนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องการประกอบ power amp เองหรือว่าจะ สอบถามอะไรก็สอบถามได้ชุดนี้นะครับถ้า ท่านใดจะประกอบเองก็สั่งมาได้ครับชุด 2,400 2,000 วัตต์นะครับ 3,000 วัตต์ก็สามารถ จัดชุดประกอบเองได้นะครับหรือจะเอาเป็นโมดูลสำเร็จรูปแบบนี้แล้วท่านจะไปลง กล่องของท่านเองหรือว่าจะเอาไป โมของท่านเองก็ทำได้นะครับท่านใดสนใจก็นี่ครับ ตามเบอร์นี้เลยนะครับ ID Line ตรงนี้นะครับก็ ผมช่างหัสนะครับก็วิดีโอนี้ขอแค่นี้ก่อนถ้าท่านใดสนใจหรือสอบถามอะไรก็ยินดีครับผม สวัสดีครับ